สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้เอาว่าวมาปล่อยอีกแล้วครับ หลังจากไม่ได้มาสองวันครับ <laughs> ว่าวจุฬาตัวเก่ามาปล่อยครับ เออลมวันนี้ ค่อนข้างจะดีครับลมครับ เ เห็นสีไม่จืดแล้วครับเห็นสีชัดเจนแล้วครับ คราวก่อนจืดไปหน่อยครับ ปัสนูก็เอาใบตาลครับ โนใบตาลมาลองอีกครั้งหนึ่งครับ ลมน่าจะดีครับวันนี้ น่าจะดีครับวันนี้ครับ แหมเมื่อกี้ยังลมดีอยู่ครับ ลองแล้วครับ ไปแล้วครับ ลมดีครับวันนี้ครับ แหมไม่จืดแล้วครับวันนี้ครับ เออคราวที่แล้วสีจืดไปหน่อยครับ เออ อากาศดีอยู่ครับวันนี้ครับมีแดดหน่อยครับ มีแดด มีลมลมดีครับลมดีเกือบทุกวันครับทุกวันนะครับลม สองสองวันที่แล้วก็ลมดีครับแต่อากาศครึ้มครึ้มกว่านี้ครับเหมือนฝนจะตกครับ ก็ลมก็จะประมาณนี้ครับไม่เกินสิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ วันนี้ วันนี้ประมาณสิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ดูไปตาเราก็ถ้า ลมแรงก็โอเคครับถ้าลมเบาก็อย่างว่าละ อากาศข้างล่างครับนี่แถวนี้ก็ตัดหญ้าไปหมดแล้วครับ หลังจากวันก่อนก็หญ้าก็ยังรกอยู่ครับ ไม่ตัดหญ้าไปหมดแล้วครับ หญ้ามันขึ้นเร็วครับช่วงนี้ครับ สงสัยก็จะมาตัดหญ้าอีกครับข้างบน เราก็ลงมาปล่อยข้างล่างครับ โอ้ เข้าแสงตะวันแล้วครับ ลมดีครับวันนี้ครับลมพอดีเลยครับ ปล่อยเชือกยาวๆกว่านี้ครับ อ่า เดี๋ยวว่าวหล่นครับ ปล่อยเชือกสั้นเกินครับจะข้ามถนนมาก็ยังไงอยู่ครับ อ๋อครับ ว่าวเราครับ เชือกสั้นนะครับ ปล่อยเชือกยาวหน่อยครับ สวยงามครับ จุฬาร้อยสิบเจ็ดเซนครับตัวเก่า เห็นสีให้ เข้มสักหน่อยครับ ขึ้นดีครับขึ้นดีเหมือนเดิมครับ สีจืดไปหน่อยครับคราวที่แล้วครับ ลมดีครับวันนี้ครับยังไม่ถึงเที่ยงวันครับลม น่าจะลมดีทั้งวันครับวันนี้ครับ วานนี้ก็ลมอย่างนี้ครับ อ้าวเอียงครับ วานก็ลมดีวันก่อนก็ลมดีครับลมดีทุกวันครับที่นี่ครับ แต่ก็ไม่แรงมากถึงประมาณสักยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ก็จะลมก็จะไม่ไม่เกินประมาณ สิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ช่วงนี้ summer ครับก็เลย ลมก็ค่อนข้างจะเบา ลมไม่แรงเหมือนตอนช่วง หน้าก่อนๆนี้ครับก่อนหน้านี้ครับ หน้าสปริงก็ลมแรงอยู่ครับ ยิ่งหน้าหนาวยิ่งไม่ต้องพูดถึงครับ winter ยิ่งลมแรงมากครับ ขนมใบตาลเราก็ดังดีครับ โอ้ขึ้นชันครับ ลมมาเป็นพักๆครับ เออลมบนไม่ค่อยมีครับมีลมล่างครับ เมื่อกี้ลมยังแรงอยู่ครับเมื่อกี้ครับ เสียงธนูยังยัง เตือนดีครับ ที่ลมเบาครับ ช่วงนี้อากาศเย็นลงครับช่วงนี้อากาศเย็นลงมาสองวันแล้วครับกลางวันก็ประมาณ ตอนเช้าก็ประมาณสิบ องศาครับ เก้าองศาสิบองศาครับสองสามวันที่ผ่านมาครับ อากาศก็จะครึ้ม จะมีแดดช่วงเย็นครับ แต่วันนี้มีแดด มีแดดแล้วก็ครึ้มหน่อยครับ อากาศก็เย็นลงหน่อยเมื่อเช้านี้ครับแต่ก็ถ้าสายมาก็อุ่นขึ้นครับ อ่าเริ่มหมดลมแล้วครับ ที่ลมยังแรงอยู่ครับ เออลมบนไม่มีครับ ข้าวก็จะหล่นครับ เออ ปล่อยเชือกขนาดปล่อยเชือกยาวครับ ลม ลมบนไม่ค่อยมีครับ เชือกยาวไปเลยครับเออ ดูที่ลมมันจะ มีไหมยาวๆลมไม่มีครับ <laughs> ลมบนไม่มีครับ เออ โอ้ ว่าวก็ล่อง ลอยครับ ขึ้นไปแล้วก็ลมหมุนไม่มีก็ลอยเลย ครับ โอ้ลมล่างแรงครับ แต่ลมบนไม่เท่าไหร่ ลม summer เป็นอย่างนี้ครับลม summer ครับ เอออังกฤษก็ช่วงนี้ก็ ฟุตบอลต่างๆกีฬาก็ปิดฤดูกาลแล้วครับแหมฟุตบอลปิดฤดูกาลแล้ว ก็ช่วงนี้ก็วิมเบิลดันครับเทนนิส กีฬาฤดูร้อนเขาก็เทนนิส อ่าแล้วก็คริกเก็ตคริกเก็ต <laughs> แต่ผมไม่รู้เลยคริกเก็ตมันเกมมันมันเกมมันเป็นยังไงครับแต่เห็นเขาเล่นกันตลอดครับช่วง summer นะครับ อ่าก็จะมีไม่กี่ชาติเล่นกันครับออสเตรเลียอังกฤษ อินเดียปากีสถานนี่ครับ เออ ช่วงนี้ฟุตบอลก็ปิดฤดูกาลแล้วก็ไม่มีกีฬาดูก็เลยมีแต่กีฬาฤดูร้อนครับเทนนิสคริกเก็ต เทนนิสกับวิมเบิลดันครับช่วงนี้ อังกฤษ อังกฤษก็จะมีกีฬา โอ้ยลมไม่มีครับ ลม สงสัยต้องวิ่งครับ หาว่าวไม่เจอครับว่าวโอ้โหว่าว จะหล่นครับ แต่ต้องวิ่งครับ เออลมไม่มีเฉยเมื่อกี้ลมยังแรงอยู่ เออ เจอแต่ลมเบาๆครับช่วงนี้ พอว่าวขึ้นครับ เหมือนจะแรงแต่ไม่แรงครับ <laughs> เหมือนลมจะแรงแต่ไม่แรง เออเหมือนลมว่าจะแรงแต่ไม่แรง โอ้ขึ้นชันแล้วครับโอ้ ลมตีขึ้นชันแล้ว โอ้ขึ้นชันครับ ก็จะ อากาศก็จะอุ่นประมาณวันสองวันครับ พอวันศุกร์กับวันเสาร์อาทิตย์ไปก็จะอากาศเริ่มร้อนขึ้นครับ เออสูงสุดก็ประมาณยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบหกองศาครับกลางวัน เออ ช่วงนี้ยังไม่ถึงยี่สิบครับกลางวัน โอ้ ดีครับว่าวครับ ลมจากมาทดสอบสโนครับสโนใบตาลครับเจอลมแรงๆมันจะเป็นยังไงครับ เออสโนมือทดสอบ ลมก็ไม่แรงครับ มันจะแรงแต่ไม่แรงครับ เออ ลมล่างแรงครับ แต่ลมบนไม่แรงครับ ต้องไปไหนดีอ่ะ ต้อง <laughs> จะหล่นครับว่าจะหล่นครับ โทษทีครับ เออ ข้ามถนนมาก่อนครับว่าจะหล่น ว่าจะหล่นครับ ลมเริ่มเบาแล้วครับ โอ้ ขึ้นชันครับ โอเคครับ ก็คง คลิปนี้คงจบแค่นี้นะครับ รอลมแรงก็ลมก็ไม่แรงครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ ช่องอุดมศิริ ยู เค พาเล่นว่าวในต่างแดนครับผม กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ ครูอาจารย์ท่านครับ ครับ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ